นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ พุทธัง ธัมมังสังฆังนัมสสามิ นิโตปรังสักกจังธัมโมโสตโพติ ต่อไปก็นั่งสมาธินะฟังธรรมะ นะ สมาธิ setting meditation to listen ธรรมะนะ นั่งสมาธิฟังธรรมะ ทำจิต มีความ สงบ พอจิตมีความสงบแล้ว เราฟังธรรมะเราจะเข้าใจ ได้ชัดเจนขึ้น ถ้าเรามีเราถึงแล้วเนี่ย เราน้อมพิจารณาในขณะฟังธรรม เราจะได้รู้ธรรมเห็นธรรมก็ได้ เห็นแจ้งก็ได้ ก็อย่าไปคิดว่า พระโสดาบันจะต้องได้ สมาธิระดับนั้นระดับนี้ เราถึงจะเข้าใจได้ เอาเป็นว่าเกิดความรู้เกิดปัญญา รู้แจ้งเห็นจริงก็ได้ แสดงว่าพื้นฐานจิตก็ต้องสงบ พอสมควร ก็รู้แจ้งชัดขึ้นมาได้ คือศีลสมาธิปัญญาก็รวมกันเข้ามาเป็นมรรคสมังคีแล้ว เนี่ย ยังเคยอธิบายให้ฟังอยู่เสมอๆตอนธรรมาฟังธรรม เพื่อความว่าง ก็ปกติก็ปฏิบัติเหมือนญาติโยมนี่แหละสงบบ้างไม่สงบบ้าง ใกล้สงบแล้ว บางวันก็ไม่สงบเราก็พยายามฝึก สำรวมจิตให้มันได้ให้มันนั่งจนว่ากายเบา จิตเบา อาจจะเป็นปัญญาจากความคิดมันก็รู้สึกว่าสบายๆนะกายเบาๆจิตเบา ถ้ามันมากๆอาจจะรู้สึกว่ากายมันลอยไปเลยอันนี้ไงแสดงสมาธิมันดีขึ้น ก็ได้เป็นบางครั้ง เราก็ใช้ การแผ่เมตตาเป็นหลักเอาไว้ก่อน แล้วกรรมฐานที่จะ ส่งเสริมช่วยเหลือ รักษาจิตของเราได้ดีก็คือ การระลึกถึงพระพุทธเจ้า พุทธานุสตินั่นเอง เราจะได้มีศรัทธา ความเชื่อความเลื่อมใส เป็นกำลังที่จะผลักดันจิตใจของเราให้ปฏิบัติ เพราะว่าท่านจะสอนให้เราไม่ประมาท ในชีวิตของเรา มันเกิดมาต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย เพราะฉะนั้นเราไม่ประมาทละ เมื่อมีโอกาสมีเวลาก็พยายามขวนขวายสร้างไว้ เป็นของเรา อย่างการทำทานบารมี เป็นวัตถุทาน แต่สิ่งที่เราได้ก็คือความรู้สึกที่มาอยู่ในใจนะ เราเปลี่ยน เปลี่ยนจากวัตถุ มาเป็นสิ่งที่เป็นนามธรรมเป็นกรรมดีที่สร้างในใจที่เรียกว่าบุญ พอเราจะเอาไปได้ก็คือบุญนั่นแหละ สิ่งที่จะตามไปด้วยกับบาปเหมือนกันแต่เราก็จะพยายามไม่ทำนะ แต่ว่าละบาปบำเพ็ญบุญ ทำใจให้ผ่องใสนี่เป็นกุศล การฟังธรรม ก็เป็นภาคปฏิบัติ ขณะฟังใจก็ผ่องใส เหมือนพระนิพพานอยู่ใกล้ๆเนี่ย มาฟังเทศน์ของพระพุทธเจ้า เข้าใจในเรื่องของสมมติกับวิมุตติอันนี้สำคัญนะอันนี้เป็นแก่นของคำสอนนะ ทุกอย่างไม่มีสรรพสิ่งเป็นความว่างนะ แล้วบางทีก็มีเหมือนกันนะเขาก็จะเขียนกรธรรมะเอาไว้บ้างอะนะ มีกรธรรมะต้นไม้ชนิดนี้ก็เป็นชื่อตามสมมติ แต่ที่จริงเขาไม่ได้ชื่อนี้ เขาอยากให้ชื่อมันเพราะๆขึ้นเขาก็เปลี่ยนชื่อใหม่ เหมือนคนเราเนี่ย บางทีชื่อนั้นชื่อนี้ก็ไม่ชอบ แล้วก็เปลี่ยนชื่อใหม่ แล้วก็พอใจ สมมติกันบางคนก็ยังเรียกชื่อเก่าอยู่ ชื่อใหม่ไม่รู้จัก คนรู้จักแต่ชื่อชื่อเก่าทั้งแรกๆว่าจะมีการ เลือกตั้งอะไรขึ้นมา ใช้ชื่อใหม่มันไม่ดีอีกแล้ว พอหลายคนไม่รู้จักก็จะไปใช้ชื่อที่เคยตั้งแต่แรก ก็รู้จักชื่อนั้นมันเคยชิน แต่แท้จริงก็ไม่มีชื่อทั้งคน ทั้งสัตว์ ทั้ง ต้นไม้ เราลองมาคิดพิจารณามาว่า ไก่กับเป็ด ปัจจุบันเรารู้ว่าไก่มีลักษณะอย่างนี้ เป็ดมีลักษณะอย่างนี้ ก็เรียกกันมา แต่ถ้าเกิดว่าเริ่มต้นเนี่ยนะ ที่เราเรียกไก่เขาเรียกเป็นเป็ด เป็ดก็เรียกเป็นไก่ ปัจจุบันนี้เราก็จะเรียกอย่างนั้นมา ถ้าร้องเอกเอกเอกอันนี้คือเป็ด ร้องกับกาบนี่ก็คือไก่ มันเป็นลักษณะอย่างนี้ ตามภาษา ถ้าที่จริงแล้วมันไม่มีชื่อไง เกิดมาไม่มีชื่อก็จะต้องตั้งชื่อให้รู้จักกันไว้ นั่นเราเลยหลงว่าเราเป็นชื่อนี้จริงๆเลยก็ ไม่ไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเราก็มาดูว่า สรรพสิ่งทั้งหลาย เป็นนะเป็นความว่าง ทั้งรูปทั้งนาม รูปวัตถุสิ่งของ จะเป็นสิ่งที่เราใช้สอยอยู่จาก ธรรมชาติหรือจากมนุษย์ผลิตขึ้นมา มันก็เป็นรูปทั้งนั้น นามความรู้สึก ความจำความรู้ความปรุงแต่งความรับรู้ได้ นะความรู้สึกทั้งหลายเป็นนาม ทั้งสองอย่างนี้เนี่ยเป็นสรรพสิ่งก็เป็นความว่าง ความว่างทั้งหลายก็เป็นพุทธะ นั่นเอง แต่ว่า ใจ ของเรามันจะเป็นทุกอย่าง จริงๆใจเนี่ยเขามีอวิชชาอยู่เนี่ย เขาหลงอยู่ เขาจะแสวงหา การที่ไม่เกิดไม่ตายเหมือนกันนะ แต่เขาไม่รู้จัก อย่างเขามาเกิดไม่ยึดถือในรูปนี้เขาก็ไม่อยากจากไป เขามีอะไรมาเขาก็ไม่อยากจะจากไปให้จากไปให้อยู่ตลอดไป มันเป็นอย่างนี้ แต่แล้วมันไม่ใช่อย่างนั้น สิ่งที่เขายึดอยู่นี่มันเป็นสิ่งที่มันเป็นเรียกว่าสังขาร สังขารสิ่งที่มีการปรุงแต่งขึ้นมา เป็นสิ่งที่ไม่สามารถ คงทนได้ตลอดไป เรียกว่ารูปสังขารนามสังขาร มันเป็นของไม่เที่ยง เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เกิดมาจากเหตุปัจจัยก็ดับไป พระพุทธเจ้าเทศน์ใช่ไหม ให้พระ สาวกฟังสาวกท่านก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์ท่านก็มาบอกต่อปาริชิตเถระก็มาบอกธรรมะต่อสอนต่อพระสารีบุตร ว่าธรรมทั้งหลายมีเหตุเป็นแดนเกิด เยธัมมาเหตุปภาวะเทสังเหตุงตถาคตัง พระพุทธเจ้าตรัสอย่างนั้นถึงเหตุปัจจัยนั้น ตรัสถึงความดับไปด้วยของเหตุปัจจัยทั้งหลาย ตรงนี้เองพระสารีบุตร นะท่านเป็น นักบวชนอกศาสนาอยู่ เป็นปริพาชกเข้าใจธรรมะเลยเห็นธรรม เห็นธรรมแสดงว่าในขณะฟังก็ มีสมาธิพอสมควร เข้าใจชัด จิตรวมเข้ามา งั้นเราฟังธรรมเนี่ย อาจจะเข้าใจชัดแจ้งได้นะ มันจะมาฟังเทศน์บูชาใช่ไหมความว่าง แก้วน้ำมันเป็นสมมติ ไม่มีชื่อไม่มี ขนาด ไม่เล็กขนาดใหญ่เราปรุงแต่งเองแล้วจิตก็มามองนิ่งอยู่อย่างนั้นนะ เข้าใจเอ้ามันไม่มีนี่ จิตสว่างเลยเนี่ยอย่างเงี้ย ก็เข้าใจในธรรมะ อย่างพวกเราเนี่ย ปฏิบัติฟังธรรมะอ่านหนังสือธรรมะก็ได้ เดินไปที่ไหนก็มีธรรมะเรา ท่องบนสาธยายใช่ไหม บางแห่งตาม นิกายบางแห่งก็ให้สาธยายมนต์ เอ่อหาสุตราก็ได้ความว่างรูปเป็นความว่าง รูปเป็นความว่างแสดงว่ารูปไม่มี ความว่างเท่ากับรูป เพราะว่ารูปไม่มีรูปเป็นความว่างแต่แล้วเพราะฉะนั้นความว่างก็เหมือนรูป เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็ว่าง ทุกอย่างอะ แล้วแต่จะเรียกความว่างเป็นเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็ได้ ท่องบนสาธยายขึ้นใจท่องไปเรื่อยๆจนจิตสงบเป็นสมาธิแล้วแหละ ก็ยก มาพิจารณาถึงความว่างนี่สูตรอนัตตานั่นแหละ ก็เลยเข้าใจรูปเป็นอนัตตาเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นอนัตตา อนัตตลักขณสูตร ก็เปรียบเทียบกันมันอนัตตลักขณสูตร ก็รู้ธรรมบรรลุธรรมเห็นธรรมได้เหมือนท่านพระ ปัญจวัคคีย์ทั้งห้ารูปนั่นเอง หัวใจสำคัญเราก็ต้องฝึกจิตไง มีพุทธานุสติรักษาจิตไว้ เมตตากรุณาพรหมวิหารสี่ วันนี้เราจะไม่โกรธใครเกลียดใครนะ เราจะรักก็ไม่ใช่รักด้วยกิเลสตัณหารักด้วยความเมตตากรุณาจริงๆฝึกจิตของเราไว้อย่างนี้แหละ ไม่ซ้ำเติมใครด้วยเพราะสิ่งที่คนเขาทำผิดพลาดนั้น ความหลงอวิชชาตัวตนมันพาไปเกิด มากๆก็มันก็พาจิตตรงนี้ตายจากมนุษย์ไปเกิดสัตว์เดรัจฉานมันก็เป็นสัตว์เดรัจฉานอยู่ในปัจจุบันนั่นแหละ เนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าความหลงความมีตัวมีตน มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา เนี่ยเราก็ต้องมา ฝึกจิตให้เกิดปัญญาขึ้น มันเราจะไป หาต้นไม้นะ สักต้นหนึ่งก็ต้องหาแก่นนะมีถ้ามีแก่นก็มาทำเป็นเสาเรือนได้ มีสาระ แก่นสารเราจะเรียกกัน จิตของเราเหมือนกันอ่ะเราก็ต้องมาเรียนรู้พยายามศึกษาเห็นอารมณ์ นะเห็นอารมณ์เมื่อใจเรามีเมตตากรุณาอย่างนี้เอาใครมาทำให้โกรธเราก็ไม่โกรธละ ให้เกียรติไม่เกลียดละ เราไม่รักไม่ชังใครละ เรามีเมตตาต่อตัวเราเองต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย มีกรุณาช่วยเหลือเขาเท่าที่เราทำได้ นั้นเราก็อนุโมทนาสาธุกับความดีเช่นบอกเรามาเนี่ยนะ บางคนอาจจะใช้กรรมฐานว่าสาธุนะ สาธุสาธุ ที่เรามานั่งกรรมฐานกันอย่างนี้สร้างความดีเราสาธุด้วย มาใส่บาตรแล้วก็สาธุภาวนาสาธุ ดีแล้วดีแล้วอนุโมทนา นะ เอา หรือพระสงฆ์ญาติโยมก็มาทำบุญ ใส่ข้าวสักทัพพีนึงแล้วก็สาธุ เราก็นิ่งรับบาตรแล้วก็นิ่งอยู่แต่ละสาธุในใจสาธุนะโยมนะสาธุ ดีใจด้วยโยมมาทำความดี เราก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้เฉยๆอะภาวนาอยู่ในใจ ดีใจด้วยบางคนก็ภาวนาเอาทำบุญ ด้วยศรัทธามากเราก็ยิ่งสาธุได้หลายครั้ง ก็ได้ ในวันวันหนึ่งเราทำได้นะ แล้วเรานั่งสมาธิอยู่นี่เราจะภาวนาสาธุ ดีอกดีใจกันแหละ กับความดีของเรากับคนอื่นก็ ก็เป็นมุทิตาจิต ไม่อิจฉาไม่ริษยาเพราะธรรมชาติ ของจิตเนี่ย มันก็มีการแข่งขันกันนะอวิชชาเนี่ย มันชอบจะอิจฉาริษยา พยาบาทปองร้ายเอามีตัวมีตนไม่แบ่งไม่ปัน มันจะมีเป็นแบบนี้ เนี่ยอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องมา ฝึกฝนจิตของเรา แล้วก็ตามดูจิตมันไปยังไงบ้าง มันคิดเรื่องอะไรมันปรุงแต่งเรื่องอะไร เอาสติตามดูมันเป็นสัญญาเลยแหละ ถ้าจิตปรุงแต่งเมื่อไหร่สังขารเมื่อไหร่มันหลงแล้ว นั่นเรานั่งนิ่งๆดูนะนั่งนิ่งๆมีสติดูที่จิต เขาจะปรุงแต่งออกมาก็เป็นเรื่องตัวตนแล้วเนี่ยมันหลงแล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อเราจิตเรานิ่งดี ถ้ามันปรุงปุ๊บเรารู้เท่าทันน่ะ เราก็เห็นทำได้ เข้าใจได้ เรียกว่าภาวนามยปัญญาเกิดอาตมาก็จะยกตัวอย่างที่เคยประสบการณ์ เราพิจารณาดูนะ หลวงพ่อชาว่า เรายึดตรงไหนเราก็ทุกข์ตรงนั้นเป็นอุปทานตรงนั้น เราไม่ชอบอะไร มันก็เกิดความยึดมั่นถือมั่นเราชอบก็เกิดความยึดมั่นถือมั่น ถ้าเราชอบเราก็อยากจะได้ก็เป็น ภวตัณหาไม่ชอบใจก็เป็นวิภวตัณหา ในช่วงหนึ่งอาตมาก็ภาวนาจิตก็สงบได้ง่าย เออการสวดมนต์ก็รู้สึกมันทำให้จิตเราไม่สงบแล้วมันกระจาย สมาธิที่รวมอยู่มันก็ไม่กระจายแล้วก็ติดขัดมาเรื่อยๆแหละ ชอบสมาธิ วันหนึ่งก็เลยรู้ขึ้นมาว่ามันไม่ใช่ ติดตรงไหนนะเรา อุปทานตรงไหนตรงนั้นแหละมันเป็นทุกข์อ๋อเข้าใจละก็เลยวางเพราะฉะนั้นจะสวดมนต์ก็ได้ไม่สวดก็ได้ อ่ะอันนี้ถึงจะสบาย หรือเมื่อเราพิจารณา เห็นชีวิตไม่แน่นอนความตายเป็นของแน่นอนเห็นคนตายอยู่ต่อหน้า จิตสงบนิ่งด้วยความตาย ความตายพิจารณาแล้วเกิดอนิจจสัญญาความจำหมายไม่เที่ยงไม่ทุกข์ไม่ใช่ตัวเรา มันคล้ายๆปัญญานะนะ แต่เป็นอุบายวิธีให้จิตสงบอย่างหนึ่ง แต่เรารู้สึกว่ามันเกิดปัญญากับเรามาก กับปัญญาในที่นี้เป็นปัญญาแบบสัญญาก่อน แต่เมื่อจิตสงบเข้ามานิ่ง จิตจะเริ่มปรุงแต่ง ว่า มีใครคนหนึ่งที่ตายไป รับหน้าที่ราชการเป็นตำรวจเป็นความรู้สึกมันมันจะปรุงแต่งออกมา ปัญญา รู้ทันทีเห็นไหม ที่แรกมีตัวสติ นิ่งอยู่ตัวปัญญารู้ทันทีมันไม่มีตัวตนไม่มีใครทั้งนั้นเลยเมื่อกี้เรายังไม่ว่าไม่เป็นชายใครเลย อย่างเนี้ย เราก็ รู้ธรรมเห็นธรรมได้ แล้วเราจะเห็นสภาวะข้างนอกเราก็น้อมเข้ามาข้างใน ได้ครูบาอาจารย์ที่มีท่านบิณฑบาตพิจารณาเห็นรวงข้าว ออกรวงท่านพิจารณาถึงรวงข้าวถึงต้นข้าว ในที่สุดแล้วก็เห็นว่าตัวอวิชชาตัวนี้แหละ มันทำให้เกิด มาในโลกนี้ ทำให้เกิดมียางมีกิเลสขึ้นมาท่านพิจารณาน้อมมาสำเร็จเป็นพระอรหันต์นั่นนะ แล้วภิกษุณีเห็นไหมท่านน้ำล้างเท้า ล้างเท้าไปแล้ว น้ำก็ซึมหายไป เห็นชีวิตไม่แน่นอนเลยเพราะว่าอะไรท่านเห็นความจริงท่านนั่ง ท่านพระอรหันต์ปตาจาราเห็นความจริง ว่าสิ่งที่ท่านมีของที่รักอยู่ก็ตายจากไปแล้วมันชัดแจ้งในใจซะเหลือเกิน ก็รดน้ำล้างเท้าตัวเองโหชีวิตมันก็เหมือนนี่เองเนาะ น้ำที่ มันล้างเท้ามันไหลไปไม่ไกลมันก็ ซึมไปหายไปแล้ว ชีวิตมันไม่แน่จริงๆในความตายเนี่ย บรรลุเป็นพระโสดาบันพระสกทาคามิมนาคามี หลายครั้งสำเร็จเป็นพระอรหันต์เลยอ่ะนี่ท่านบำเพ็ญสมาธิมาถึงพร้อมปัญญาเกิดขึ้นในขณะนั้น ไม่ใช่เฉพาะว่าตอนที่เรานั่ง เหมือนเดินหรอกในอิริยาบถทั่วไปเนี่ย เป็นการภาวนาตลอดไปให้เราตามดูจิต รักษาจิตใจของเราละเรามีอารมณ์อะไรเกิดขึ้นมา ก็ให้รู้ว่ามันกำลังจะปรุงแต่งจิตเราหรือเปล่าเนี่ย มันหลอกลวงเราไหม เออมันกำลังจะหลอกเราแล้วนะ อารมณ์จะหลอกเราละเราก็ไม่วิ่งตาม ที่แสดงว่ามีผู้รู้ รักษาจิตของเราอยู่ อ่าเหมือนเด็กต้องมีผู้ปกครองดูแล เด็กนั้นก็จะได้ ไม่เสียชีวิตไม่พิการไม่พิกลพิการต้องมีคนดูแลนะเพราะเด็กเขาไม่รู้อะไร จิตเหมือนกันนะจิตนี่มันเป็น ต้องมีคนดูแลถ้าไม่มีคนดูแลมันก็เป็นอนาถานั่นแหละ นะเนี่ยเรียนร่อนไปเพราะคนอนาถา เราก็ต้องมาฝึกกัน การฟังธรรมนี้ก็เป็นบทการปฏิบัติ ภาวนาเหมือนกัน เมื่อเราภาวนาได้ดี นะฟังธรรมก็เข้าใจขึ้นแม้ว่าการเทศกันเดียวกันเนี่ยอย่างพระอาจารย์เทศสอนอาตมาฟังหลายๆครั้งไปสิบครั้ง มันเข้าใจลึกซึ้งขึ้นไปเรื่อยๆเลย ครั้งแรกฟังก็เข้าใจระดับหนึ่ง เราว่าเราเข้าใจแล้ว ต่อมาฟังอีกเข้าใจไปเรื่อยๆลึกซึ้งลึกซึ้งไปเนี่ยจนเกิดปัญญา ที่เราจะละเราจะวางปล่อยวางได้ จิตใจเราก็เหมือนกับเห็นพระนิพพานอยู่ใกล้ๆเนี่ย น้ำมันใส จิตมันใสมากเลยเพราะอะไรนิวรณ์ช่วงนี้มันไม่มีฟังธรรมทำให้ เราสงบจิตไม่วุ่นวายสิ่งที่ทำให้ใจวุ่นวายมันหายออกไปก่อน เนี่ยมันเปิดก่อนเราสามารถที่เห็นธรรมะได้นั่นก็ตั้งใจฟังนะตั้งพระท่านก็จะได้ อบรมหรือพาปฏิบัติให้ตั้งใจฟังเถอะถ้าธรรมะพูดภาษาไทยเรายังไม่เข้าใจทำสมาธิไปก่อน คนได้ภาษาไทยก็ฟังก่อน พอภาษาอังกฤษ คนที่รู้ภาษาอังกฤษก็ฟังพิจารณาตามไป ผู้ที่ได้ภาษาไทยก็ทำสมาธิต่อไปอีก ทำแบบนี้เราก็ไม่ต้องกังวลว่าเอ้า มีไทยมีอังกฤษด้วยนะ ไม่ต้องรีบร้อนทำสมาธิเอาไว้นะให้ตั้งใจทุกๆท่านนะเจริญพร
ยังธัมมคทายาสาธุการังดาดามาเส สาธุสาธุสาธุ อนุโมทามิ